กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายชัยยันต์ ผลสุวรรณ สสพรรคเพื่อไทยเขต 4 ปทุมธานีฮะ ผมขอหารือท่านประธาน ใน2-3ประเด็นครับในประเด็นแรก ผมได้รับคำร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่ในเขต อำเภอลำลูกกานะฮะพวกเทศบาลคูคตเทศบาลลำสามแก้วแล้วก็ เทศบาลเมืองรังสิตนะครับรวมทั้งเทศบาลบึงคำพ้อยต่างๆได้รับความเดือดร้อนจากการ ปัญหาการจราจรบนถนนลำลูกกานะครับ ถนนเส้น 3312 นะครับอยากจะให้กรมทางหลวง หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฮะพิจารณาทำที่กลับรถนะฮะหรือว่าทำลูปแรม หรือว่ายกสะพานขึ้นมาแล้วทำกลับรถบริเวณคลอง2จนถึงคลอง8นะครับ เพื่อให้แก้ปัญหาการจราจรติดขัดนะฮะบนถนนลำลูกกานะฮะทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะครับติดตลอดเวลานะครับ เรื่องที่2นะฮะ ผมได้รับคำร้องเรียนจากชาวบ้านและก็ท่านเจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์นะฮะพระ อธิการทวีทรัพย์เนี่ยนะฮะว่าบริเวณถนนเลียบคลอง3ถนนเส้น3035เนี่ยนะฮะ ไม่มีไฟส่องสว่างนะฮะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายรายนะฮะในเวลากลางคืนอยากให้กรมทางหลวง ไปติดไฟส่องสว่างบริเวณช่วงตั้งแต่วัดนิเทศจนถึงออกเชื่อมถนนรังสิตนครนายกนะครับ ในส่วนที่3นะฮะอยากให้ ทางรัฐบาลนะฮะ จัดชุด ตรวจสอบ โควิด -19 เนี่ยฮะให้ชาวบ้านในเทศบาลลำสามแก้วคูคตนะฮะเทศบาลรังสิตแล้วก็ทั่วทั้งอำเภอลำลูกกาเนี่ยฮะคือไปตรวจในเชิงรุกนะฮะ หมายถึงว่าชุดตรวจซึ่งไปตั้งอยู่ตามตลาดหรืออะไรพวกนี้ให้ชาวบ้านที่สมัครใจจะเข้ามาตรวจเพื่อ ค้นหาว่าตัวเองเป็นโรคโควิดอะไรไหมฮะนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความ ในด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ เรื่องที่4นะฮะอยากจะให้กกต.จังหวัดปทุมนะฮะช่วย เร่งตรวจสอบคำร้องเรียนของผู้บริหารท้องถิ่นที่เพิ่งเลือกตั้งไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ